ครับสวัสดีครับ วันนี้ พาไปดูในถ้ำ ในนี้นะ พาเข้าถ้ำในนี้แหละครับ ร้อนเหลือเกินนะอยู่บ้านนะเดี๋ยวนี้ ยังไม่สิ้นในเดือนกุมภาที อากาศก็โอ้โหร้อน ใบไม้ก็ร่วงอีกรอบ รอบนี้นะจุดไม่ได้เลย เขาไม่ให้จุด เพราะว่า เขาสั่งห้ามแล้ว เดือนนี้ยิ่ง โอ้จัดเลยใบไม้นะกรอบ ถ้าโดนไฟนิดหน่อยไปเลยล่ะ ไหม้ติดแบบอย่างดีเลยนะเดือนนี้ ยิ่งมีนายิ่งโอ้โห กำลังแห้งเลยเนี่ยใบไม้ใบไม้ไร่ไม้อะไร ยังไม่หมดนะ กำลังเริ่มแห้งไปเรื่อยๆ มันจะร่วงหล่นจนหมดเลย ใบไม้นะ ร่วงหล่นจน แห้งจนหมด ต้นเขานั่นแหละ ส่วนต้นใหญ่ๆก็หมดแล้ว ต้นไม้มะค่าเดี๋ยวนี้เริ่มออกไปแล้ว ช่วงก่อน ยอดเลยยอมเลยไม้มะค่าเนี่ยไม่ต้องรอผลนะ เขาก็ ร่วงก่อนใบไม้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนี้แตกยอดแล้วเนี่ย เห็นอยู่เดี๋ยวจะให้ดูกัน ไม้มะค่านี่สุดยอดจริงๆปลูกเยอะดี ผมมีพันธุ์นะ พันธุ์เล็กๆที่ จากต้นนี้แหละมันร่วง จากลูกมันนั่นแหละมันร่วงลงมาแล้วก็เป็นโอ้ มะค่า เป็นกล้าพันธุ์มันเยอะ เยอะๆพอดี ทำให้ร่มรื่น ส่วนที่บ้านผมนี่หลายต้นนะ ออกตามผานี่แหละต้นมะค่า ใบนี่เริ่มออกแล้ว ใบสวย ใบมะค่านะ กำลังแตกโอ้โหกำลังสวยเลย ถ้าผมหมอบเข้าได้ผมจะพาทุกคนหมอบเข้าไปดู ไม่รู้จะหมอบเข้าได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตอนนี้ หามตรงนี้แหละถ้ำในนี้มันจะเข้าข้างในมันจะรูเล็ก แต่เมื่อก่อนนะเคยเข้าหมดแล้ว สำรวจหมดแล้ว แต่ตอนนี้ หาเข้าตรงนี้แหละ จะเข้าไปยังไง เข้าไม่ได้ก็ช่างมันนะ ไปดูแบบ คร่าวๆ ลมลิ่วๆ ตรงนี้เข้าได้ หมอบเข้าไป โอ้ย งอกหินย้อย ดูโผล่ข้างบน ดู ดู เทส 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 มีเหล้าด้วย ขวดเหล้า ขวดเก่าหรือเปล่า สิงห์ ขวดสิงห์ ดูดี รูนี้ก็เข้ามาก่อน เห็ดอะไรเนี่ย รูหอนรูเม่น เนี่ยตรงนี้แหละ คลานเข้าไปยังไง ขาไม่ดี จะโผล่ข้างใน
คลิปนี้ต้องขออภัยทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าผมลองใช้ไมค์ดู แต่ว่าไมค์มันไม่ดัง มันไม่ดูดเสียงเลย เลยมีแต่ภาพ เสียงก็ขาดๆหายๆ ก็คลิปก็ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ สำหรับการมาดูในถ้ำนี้ หินที่เคาะนี่ก็คือหินที่มีเสียงดังทุ้มเหมือนเสียงกลองนะครับ ที่ผมเคาะดู เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกรอบหนึ่งให้ได้ คราวนี้ต้องให้มีเสียงให้ได้ เสียดายที่ผมเข้าข้างในรูนั้นไม่ได้ มันต้องคลานเข้าไปนะครับ ผมหมอบไม่ได้ ร่างกายเราไม่ดี หมอบไม่ได้ ก็เลยหาโอกาสเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม แต่ว่าคลิปนี้มันไม่ค่อยเต็ม แบบเต็มร้อยเท่าไหร่ คือเสียงมันขาดครับ การไปถ่ายทำครั้งนี้ ที่แรกผมกะว่าจะไม่เอาลงแล้ว แต่ว่าเห็นภาพในถ้ำก็ยังสวยอยู่ ก็เลยเอามาลงให้ทุกท่านดู มีโอกาสจะกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แต่ช่วงนี้ผมก็ยังต้องพักก่อน ออกไปไหนไม่ค่อยได้ครับ